ช่วง The Spirit of ที จี อาร์ Team Thailand สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing Team Thailand
ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับณัฐวุฒิ เจริญสุขวัฒนะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแนะนำเรื่องของสิ่งที่ผมมีติดตัวไว้ใช้สำหรับการแข่งขันนะครับ นั่นก็คือจริงๆเนี่ยหลายๆท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องของป้องกันนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุแล้วต้องไปกระแทกกับอะไรเนี่ยปกป้องศีรษะเราแต่ว่า ผมมีท่อท่ออันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นท่อที่ไว้สำหรับดูดน้ำนะครับเพราะว่าการแข่งขันหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างนานพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำนี่ครับเข้ามาช่วยให้เวลาที่เราเสียเหงื่อไปมากๆมันจะได้ไม่เกิดอาการ หน้ามืดหรือวูบนะครับตรงนี้ตัวนี้ที่เห็นนี่นะครับก็คือเป็น ชุดของวิทยุที่จะทำการสื่อสารกับคนที่อยู่ภายในพิษนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนอื่นๆก็คงจะไม่มีอะไรนะครับยกเว้น หมุดฮานนะครับที่จะต้องอยู่ในตำแหน่งนะครับตรงนี้เนี่ยหมุดฮานที่จะต้องติดมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับช่วยในการ ปกป้องนะครับอุบัติเหตุตรงนี้ครับนี่คือหมวกกันน็อกของผมครับ ใบนี้เนี่ยเป็นลวดลายซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของผมอยู่แล้วนะครับก็คือแมทคาวส่วนสีหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็ให้คนที่ทำ airbrush เนี่ยนะครับเขาช่วย ออกแบบให้ด้วยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะไม่พ้น pattern ประมาณนี้ ในเรื่องของสติกเกอร์ตรงนี้นี่ครับต้องบอกว่าเป็นสติกเกอร์ที่บอกว่าให้กำลังใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นสติกเกอร์ที่ท่านประธาน Toyota Motor จากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ที่ให้มานะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังใจแล้วกันนะครับตรงนี้ส่วนในเรื่องของวัวนะครับแมทคาวตรงนี้เนี่ยก็มีของผมแล้วก็ของนัดจังครับที่ติดอยู่ที่หมวกครับ ความปลอดภัยของหมวกกันน็อกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะต้องหนึ่งเนี่ยตามที่เขาทดสอบนะครับก็คือต้องรับแรงกระแทกนะครับหรือว่าแรงที่จะต้องมีแรงกดนะครับเพื่อที่จะปกป้องศีรษะของเรานะครับให้ได้ตามมาตรฐานซึ่งมาตรฐานเนี่ยก็จะเป็น เอฟ ไอ เอ นะครับที่เขากำหนดเอาไว้แล้วก็ในเรื่องของหมุดฮานนะครับอันนี้ก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เขาได้ทำการทดสอบมาแล้วว่าเป็นจุดที่รับแรงดึงนะครับหรือว่าแรงกระชากได้ดีที่สุดนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ที่บอกว่าฮานเนี่ยนะครับตัวตัวสาย belt ของเขาเนี่ยก็ต้องมีความเขาเรียกว่าทนกับแรงดึงได้เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงผ้าภายในนี้ครับจะต้องเป็นผ้ากันไฟนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไฟไหม้เนี่ยผ้าตรงนี้เนี่ยจะต้องไม่ไม่ไม่ติดไฟนะครับนอกเหนือจากที่ตัวนักแข่งเนี่ยจะต้องใส่บาลาคาว่าแล้วนะครับกันไฟอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ประสบการณ์ก็คือจากที่สนามพีระนะครับก็คือรถเนี่ย ตีลังกานะครับแล้วก็หงายท้อง หมวกเนี่ยมันช่วยตอนที่ศีรษะผมเนี่ยไปกระแทกกับโรบาร์นะครับเพราะนั้นหมวกเนี่ยปกป้องผมได้แน่ๆแล้วก็เกิดไฟไหม้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมันช่วยปกป้องศีรษะผมนะครับช่วยชีวิตผมไว้ได้มากทีเดียวนะครับรวมไปถึงที่สนามบางแสนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุก็คือไปชนกับ รั้วนะครับแล้วก็หลับไปประมาณสิบวินาทีหมวกกันน็อกเนี่ยก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่มีหมวกกันน็อกเนี่ยป่านนี้ผมคงจะ อาจจะมีปัญหาเรื่องคอไปแล้วนะครับก็ถือว่า ถ้าเราไม่มองข้ามความปลอดภัยนะครับหมวกกันน็อกเนี่ยจะช่วยชีวิตคุณได้แน่นอนครับ